การและก็สมาชิกโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนของบ้านแสงวิมานหมู่ 13 ตำบลคลองน้อยนะคะ จากที่ประชุมมานะคะมีมติว่าให้มีการติดตามหมู่บ้านกข.คจ.ทุกหมู่บ้านของตำบลคลองน้อยและหมู่บ้านแสงวิมานของเรานะคะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องมีการติดตาม วันนี้ในการติดตามองค์ประกอบทั้งหมดนะคะก็คือว่า จะต้องมีการจัดทำบัญชีลูกหนี้นะคะลูกหนี้ของหมู่บ้านกข.คจ.นะคะ ทะเบียนคุมเงินฝากธนาคารค่ะ นะคะทะเบียนคุมฝากธนาคาร ทะเบียนคุมสมาชิกนะคะเล่มสีม่วงหนึ่งเล่มแล้วก็ การฝากเงินธนาคารเพราะว่าในการฝากเงินธนาคารนะคะถ้ามีการเก็บแล้ว ภายใน2 วันทำการต้องมีการนำเงินฝากธนาคาร และปัจจุบันนะคะลูกหนี้ของเราก็คือ มีการชำระเงินทุกวันที่ 5 ของเดือนหน้าที่ทำการกลุ่มออมทรัพย์บ้านแสงวิมานนะคะแล้วคณะกรรมการของเรานะคะประกอบไปด้วยทางกรรมการก็คือนายนพดลพัตมันค่ะ คนที่สองรองประธานนายจักริดมัสแล คนที่สามก็คือรองประธานนะคะนายสุภาพเสวิมาน คนที่สี่เลขานุการก็คือนางปานีศิริฟี คนที่ห้านะคะเหรัญญิกก็คือนางสาววราธนาแสงวิมาน คนที่หกค่ะกรรมการก็คือนายสุชาติแสงวิมานนะคะ คนที่เจ็ด นายสกุลซอแก้วนะคะ คนที่แปด นางสาวพิงออนพุทธพิงค่ะกรรมการ แล้วก็คนที่เก้าค่ะนายอินดอนแสงวิมานกรรมการนะคะเป็นที่ปรึกษาตรงนี้นะคะ ถ้าเรามีเงินฝากธนาคารอยู่ที่ 163,124 บาท 87 สตางค์ค่ะแล้วก็มีลูกหนี้อยู่ทั้งหมดก็คือ 20 รายก็คือประมาณ 120,000 บาทค่ะ